ไผล่ะว่าปลูกบักทุเรียนอยู่ทุ่งนามันบ่ได้กินมาเบิ่งนี่เป็นหยังของข้อยนี่ข้อยปลูกอยู่ไร่นามันยังได้กินนี่มาเบิ่งที่ใดมีแต่หน่วยใหญ่ๆนี่เขาจองเบิดแล้วล่ะเจ้าของก็จักสิได้กินบ่ได้กินดอกเดียวนี่หั้นลูกค้าจองไว้เบิดเขาเข้ามาเบิ่งในสวนนี่
ปักป้ายไว้เลย
ปักป้ายไว้เลยปักชื่อไว้เบิดซุหน่วย เจ้าของอาจจักอยู่หน่วยใดบุนี่ก็ยังว่าย้านเหลือหน่วยเท่ากำปั้นนี่บ่จัก
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองปายหมอลำทำเกษตรค่ะมื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาเยี่ยมชมสวนหมักทุเรียนพิกัดนี่อยู่บ้านหนองโดนตำบลคันไร่อำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีจ้าพี่น้องหมักทุเรียนที่ปลูกในพื้นที่นาจ้ะแต่ว่าหันได้ผลเกินคาดจ้ะพี่น้องเดี๋ยวมาบอกมาคุยกับเจ้าของแปลงเพิ่นพร้อมๆกันจ้า สวัสดีจ้าคนงา
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง
ม แนะนำตัวนิดนึงในอีหลาคำแพง
อัน
<laughs>
<laughs>
ซื้อหยังจ้า
ค่ะ อันนี้คือสวนอันเกษตรของนายเสกสรรรักผลค่ะ ตั้งอยู่ที่บ้านหนองโดน ตำบลคันไร่ค่ะ อันพื้นที่นี่เพิ่นก็สิเป็นที่นาเนาะค่ะเนาะ แต่ก่อนเพิ่นก็เฮ็ดนา บัดนี้เจ้าของก็คืออยากกินบักทุเรียน บัดทีนี้เฮ็ดจั่งใดเราสิได้กินก็เลยว่า
มักทุเรียน
ค่ะ เป็นคนมักอยู่แล้วนะคะ
โอ
ก็เลย้มาลองปลูกเบิ่ง
เริ่มแรกแม่นบ่คะ
ปลูกไร่นาเริ่มแรกค่ะ เริ่มแรกมาลองปลูกไร่นาเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใด สิได้ผลบ่
ปลูกจักต้นที่ที่แรกๆนะ
ที่แรกนี่ก็ ก็นี่ล่ะค่ะ สามสิบต้นนี่ล่ะค่ะ
โซนทางนี้แม่นเบิดเลยแม่นบ่จ๊ะ
แม่นค่ะ โซนทางนี้แม่นเบิดค่ะ สามสิบต้น
โอ้ พันธุ์หยังแหน่นาง
มีแต่หมอนทองค่ะ
มีแต่หมอนทองอย่างเดียว หรือมีพันธุ์อื่นแกมอยู่บ่
แม่นค่ะมีแต่หมอน ก็สิมีก้านยาวอยู่ต้นหนึ่ง ลองปลูกเบิ่งแล้วก็มูลชิงคิงต้นหนึ่ง แต่ว่าก็บ่ทันได้เป็น เป็นหน่วยดอกค่ะปีนี้ท่าเบิ่งปีหน้าเป็นดอกอยู่ค่ะ
เป็นดอกแล้วบ่
แต่ว่าบ่ทันได้เป็นหน่วย
โอ้เป็นดอกแล้ว เอ้าให้ถามแหน่ว่าแม่นอีหยังนี่
เพิ่นจองไว้เบิดล่ะค่ะลูกค้ามา
ฮะ ลูกค้าจองเบิดล่ะ
จองเบิดค่ะ ฮอดบ่คู่กันค่ะ
ห่วย
แม่นค่ะ
มาสร้างว่าแท้หอยอ้นต้นเอ็นเต้นี่จองเบิดเลยแม่นบ่หนู
แม่นค่ะ เพิ่นจองไว้เบิดล่ะค่ะ
โอ
ผู้ใดเข้ามาก็ว่าอย่าสิจองผู้ละหลายหน่วยเด้อว่าซั้นดอกมันบ่คู่กัน
้
แต่ปานนั้นก็ยังบ่ บ่คู่กันอยู่ค่ะ
โอ
ก็ได้ผู้ละหน่วยสองหน่วยนี่ล่ะค่ะ
้
พี่น้องก็ยังจักสิได้กินบ่ได้กิน <laughs>
พื้นที่นาเนาะนางเนาะ
แม่นค่ะ เป็นพื้นที่นา
พื้นที่นาโดยตรงเลยจ้ะพี่น้อง แต่ว่าหันมาปลูกหมักทุเรียน
จ้ะ
เอ้าปลูกลงไปที่แรกๆนี่บ่มีอันเสียงจากพี่น้องข้างข้างบ้านบ่นาง
บ่ค่ะบ่มีผู้ใดแนะนำเลยค่ะ เพราะว่าเพิ่นว่ามันเฮ็ดบ่ได้
บ่ โอ
ผู้ใดก็ว่าแต่มันสิบ่ได้นะ
้
เพราะว่าพื้นที่เราบ่มีผู้ใดปลูก ก็เลยว่า
โซนเราโซนเราบ่บ่แม่นโซนสิปลูกบักทุเรียนได้
เออ แม่น บ่ มัน มัน มันสวนบักทุเรียนนะ
อืม
ก็เลยว่า เออ ผู้ใดอยากว่าจั่งใดก็ช่างมันเถาะ เรามาลองเฮ็ดเบิ่งก่อนนะ เฮ็ดก่อนหมู่เบิ่งก่อนนะ ห่ามันได้ก็เลยว่า
คุยคุยกับพ่อไทเรือน
แม่นค่ะ ก็เลยลองคุยกันเบิ่ง
โอ้ คุยกันเบิ่ง
เออ ก็เลยลองคุยกันเบิ่ง
อืม
ก็ลองมาปลูกเบิ่งบัดนี้
เอาบัดนี้ไส
ปลูกทีแรกเขาก็ว่าผีบ้าคือกันแหล้ว
ฮะ
<laughs> เขาก็ว่าผีบ้า เขาก็หัวขวัญเนาะ ขี่ผ่านไปผ่านมาเขาก็ว่า โอ๊ย มันสิได้บ่ เพราะว่ามาปลูกบักทุเรียนมันสิได้บ่
เอาคือกล้าลงทุนหนู
ได้บ่ได้ก็ลองเบิ่งซั้นแหล้ว เจ้าของก็ว่าแต่ผู้อื่นเขาก็ยังปลูกได้ เราก็สิบ่ได้บ่ ก็เลยคิดว่าจั่งซี้นะ
โอ้เอาคือกล้าลงทุนเอาบัดนี้
ก็จั่งใดล่ะ
คิดจั่งใดคือกล้าลงทุน
ก็ลองเบิ่งจั่งซี้ล่ะ
โอ้ อยากลองเบิ่งซื่อซื่อ
แม่นก็อยากลองเบิ่งซื่อซื่อนะ เพราะว่าเห็นเขาปลูก เห็นทางอื่นเขาปลูก
อ๋อ
เราเบิ่งในโทรศัพท์เบิ่งในหยังเห็นทางอื่นเขาปลูก เราก็อยากปลูกคือกัน คิดว่ามันสิแตกต่าง
อันเบี้ยมันนี่เบี้ยมันเบี้ยจักบาทที่นี่
เบี้ยมันน่ะหนูซื้อมาจากสวนภูเขาไฟ อยู่ศรีสะเกษ อยู่กันทรารมย์ค่ะ
กันทรมหรือกันทรลักษ์
เออ กันทรลักษ์แหมหลงไป
เออ
ซื้อมาแต่กันทรลักษ์ ไปเอามาจากพู้นเลยนะ
ไปเอามาจากพู้นเลย
มันจั่งมั่นแม่นค่ะ มันจั่งมั่นใจ
เบี้ยจักบาทบัดนี้
ตอนนั้นซื้อมารุ่นนี้ รุ่นส่ำนี้ล่ะ เบี้ยละสองร้อยห้าสิบบาทตอนนั้น
ซื้อมาจักเบี้ยบัดนี้เริ่มแรก
เริ่มแรกก็ซื้อมาสามสิบ สามสิบสี่สิบต้นนี่ล่ะ ก็มาปลูกโซนนี้ล่ะเบิด
หลายหมื่นบาทอยู่เดะ
แม่น
อืม บัดนี้ความแตกต่างของบักทุเรียน อั่น แต่ละสายพันธุ์นี่ เอ้า หมายถึงว่าพันธุ์อิหยังเกาะที่น้องว่า
หมอนทองค่ะ
อั่น ตัวนี้เป็นพันธุ์หมอนทอง
หมอนทองค่ะ
บัดนี้ต้นนั้นเดะพันธุ์พันธุ์ใด
มูลซานทิง
ใส่มันเป็นจั่งใดใบมัน แตกต่างกันจั่งใด
ใบมันก็แตกต่างกันอยู่เดะ มันสิเป็นใบเหลื่อมเหลื่อม
บ่ เอาย่างย่างย่างพาไปเบิ่งจักบาทเบิ่งมันเป็นจั่งใด
เออหนูก็ว่าหนู หนูก็ว่ามันแตกต่างกันอยู่เดะ
มูลซันคิง
มันสิ นี่เห็นบ่หมอน
แต่ว่าปีนี้เป็นดอกแล้วแม่นบ่นาง
ปีนี้เป็นอยู่แต่ว่าโล้น
อืมมันเป็นใบน้อยกว่ากัน
นี่เพราะว่า แม่มันใบ เห็นบ่ใบ ใบมันสิเป็นใบแหลมแหลม
นี่นี่นี่พี่น้อง
ตัวนี้มันก็สิออกมุกๆแหน่จักหน่อยอือ
นี่นี่ใบน้อยน้อยแหลมแหลม
แม่มันสิเป็นใบน้อยน้อยแหลมแหลม
ใบน้อยน้อยแหลมแหลมจ้ะพี่น้อง
เพิ่นแถมให้ดอกนี่
โอ้ เพิ่นแถมให้
ว่ามันสิบ่ใหญ่
โอ้
<laughs> ต้นน้อยน้อยเพิ่นแถมให้เนาะ เพิ่นก็บ่กล้าแถมหลาย
อืม
บัดนี้มาปลูกไปว่า โอ้ มันก็ใหญ่อยู่ตั่วล่ะว่าซั้นดอก ก็เลยว่า
มันก็ใหญ่ขึ้นคือกัน
เออ มันก็ใหญ่คือกันว่ะ
โอ้
ต้นนั้นจั่งสิเป็นก้านยาวต้นนั้น
ตรงต้นทุเรียนก้านยาว
แม่นได้ก้านยาว
ตัวนั้นแถมมาหรือตั้งเจตนา
ตัวนั้นซื้อ ลองซื้อเบิ่งต้นหนึ่ง เขาบอกเขาว่ามันปลูกยากนะ
โอ้
ก็เลยซื้อมาต้นหนึ่งมาปลูกเบิ่ง
เบิ่งใบมันก็แตกต่างกันเนาะนางเนาะ
แม่น ใบมันก็แตกต่างกันอยู่แล้วนี่
ตัวนี้ใบมันสิใบใหญ่แล้วก็ใบเหลื่อม
อืม แม่น
แต่ฝั่งทางนี้เพิ่นอยากคือกันกับใบหมากอิหยังก็บ้านเรานั่นนะ
ตัวนี้มัน
หมากอิหยังเกาะรึ
คืออั่น อยู่นำป่านะ คือใบอิหยังเกาะล่ะวะ ใบมันมูน ใบอิหยังว่าสิ
เนาะ อืม เป็นคนละ
คือ
เป็นคนละแบบอยู่
แม่มันสิคนมันสิคนละแบบอยู่
อั่นก้านยาวนี่ก็เป็นอีกแบบหนึ่งเนาะ ก้านยาวนี่ก็สิใบเป็นคนละแบบ
เออก้านยาวก็สิไป ก้านยาวก็สิคล้ายคล้ายตัวนี้อยู่
คล้ายคล้ายกันอยู่
แม่น แต่ว่าก็คล้ายกันอยู่ แต่ว่าผู้เขาเบิ่งเขาก็มันก็แตกต่างกันอยู่
อืม เอาจุดเริ่มต้นตั้งแต่เริ่มแรกอีหลีนั่นคือเริ่มต้นจากบักทุเรียนสามสิบต้น แม่นบ่คะ
แม่นค่ะ
บัดนี้น้องได้ขยายปลูกอีก ได้ยินแต่ข่าวซาข่าวลือ
เออ
เขาว่าบักทุเรียนเป็นร้อยต้นพู้นเดะ อยู่ไกลไกลจำรูดังเจ้าหมอลำเจ้าคือบ่ไปส่องเบิ่ง
แม่นอยู่บัดบัดทีนี้มาเห็นตัวนี้มันได้จักปีละสามปี มันก็ท่วมหัวเนาะ เออ ก็ถือว่ามันใหญ่ตอนนั้นก็บ่ทันได้เป็นดอกเป็นหยังหรอก ก็เลยหาเงินซื้อที่ตัวนั้น บัดทีนี้
ปลูกอีกก่อนนะ
ก็ปลูกอีกแต่ว่าก็บ่ทันได้ใหญ่
โอ้
ตัวนั้นมันสิประมาณอยู่แปดเก้าสิบนี่ล่ะ ประมาณนี้ล่ะ สวนนั้น
สวนทางนั้นน่ะแม่นบ่คะคนละฟาก
แม่นค่ะ
คนละฝั่งทาง
คนละฝั่งทางแม่น
โอ
ก็บ่ทันได้ใหญ่ดอก
้ แต่ว่ารุ่นสามสิบต้นคือรุ่นนี้
แม่นสามสิบต้นคือรุ่นนี้แม่น
รุ่นออกหน่วยแล้วนี่ นั่นจ้ะพี่น้อง เข้าท่าอยู่เดะ
นี่ล่ะ
ที่แรกหมู่เขาเจ้าก็ว่าว่าเป็นหยังเจ้ามาบักทุเรียนมาปลูกใส่นา
เออ เขาก็ว่าเป็นหยังคือมาปลูกใส่นามันสิได้หน่วยบ่ เพราะว่าจั่งซี้นะ
จ้ะ
ก็เลยว่าเออก็ลองเบิ่งซั้นแหล้ว ก็เลยว่าจักเป็นบ่เป็นแต่ก็จั่งท่าเบิ่งเอา
จักปีล่ะนางบัดนี้ผ่านไปจักปี ปีนี้ปีที่เท่าใด
ห้าปี ห้าปีเข้าปีหกเป็นหน่วย
ห้าปีพอดีบ่
แม่น
ปีที่หกบ่นี่เข้าเข้าปีที่หกบ่
เพราะว่าหนูปลูกช่วงมี มี มีนาเมษา ปลูกช่วงแล้งนะ มีนาเมษาปลูก
โอ้ปลูก ปลูกใส่ช่วงหน้าแล้ง
แม่น เพราะว่าฝนมามันสิได้รากมันได้เดิน
อืม
มันก็สิได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังพอดีมันก็สิได้กินเลย
บัดนี้ ตอนนี้เรายกร่องบ่นางหรือเฮ็ดจั่งใด
แม่น เรายกร่อง
เป็นพื้นที่นาแบบทางข้างจั่งซี้แม่นบ่
แม่น แต่กี้ก็เฮ็ดนานี่ล่ะโลด
แบบนี้เลยแม่นบ่
แต่กี้ก็นา
หม้องนี้เฮ็ดนาเฮ็ดนาแล้วก็มายกร่องซั้นบ่จ้ะหรือจั่งใดมา
แม่น ก็หม้องนี้เฮ็ดนา แม่น เฮ็ดนาแล้วบัดนี้ก็เลยว่า แถวโน้นเซา
นี่พี่น้อง
เซาเฮ็ดนา
อืม
ก็เลยมายกให้เอาแมคโครเข้ามายกขุดสระให้
โอ้นี่ขุดขุดแบบนี้ขุดเป็นร่องยาวเลย
แม่นค่ะ จ้ะ
บัดนี้อันได้ปลูกพืชชนิดอื่นนำบ่คะน้อง
แต่ก่อนนี่ตอนมันยังน้อยน้อยอยู่เนาะ ก็ปลูกต้นกล้วยเต็มเบิดแหล้วแถวนี้
แถวนี้แม่นบ่คะ
ปลูกแซมไปเบิด
ปลูกให้มันเป็นร่มแม่นบ่
เออ ให้มันเป็นร่มพรายแสงมันเพิ่นว่านะ
โอ
ก็ได้ปลูก้นำเพิ่น
ให้มันพรางแสง
แม่น บัดทีนี้พอมันใหญ่ได้สามสี่ปีก็โละออกเบิด ขุดออกเบิด ทำลายติบัดนี้ต้นกล้วยก็ได้
โอ้ย
ของยายหยองไงนี่แม่ใหญ่ แม่ใหญ่อันนั้นตินี่แม่ใหญ่งา
แม่ โอ้แม่ใหญ่ซาซิมา
เออ ซาซิมา
ของหมอยคำกอมตัวนี้โอ้ยมาจองเบิดผู้ใดก็มาเห็นเบิดผู้คนน่ะตัวยังแต่ข่อยผู้เดียวตัวว่าทันได้มา
เออ แล้วก็จองติ
โอ้ย บ่ได้กินเด้อพี่น้องเอ้ย
อืมเพิ่นจองไว้เบิด
สิไปคักไปแน่ปานนั้นโอ้ยมาจองเบิดล่ะคันซั่นคันมันคันมันเบิดอีหลีก็หน่วยน้อยๆจังสิเอาให้เอื้อยเด้ออีหล่า
<laughs>
โอ้ยหน่วยละห้าขีดก็เอาดอกไผบอกมาซะ โอ้ยเริ่มเป็นหน่วยมานี่นั่นจักต้นละนางจากบักทุเรียนสามสิบต้น
ก็สิประมาณซาว ซาวกว่าต้นนี่ล่ะ
เป็นซาวกว่าต้นล่ะ
แม่นค่ะ
โอ้เป็นซาวกว่าต้นล่ะจ้ะพี่น้อง
แม่นเป็นซาวกว่าต้น ถ้าสิเป็นบางต้นก็เป็นบ่หลายหน่วย
อืม
สองสามหน่วยก็มี สี่ห้าหน่วยก็มีแล้วแต่จั่งซี้นะ
ดอกนี่หลายบ่นางดอก
อู้ย ดอกนี่บ่ต้องห่วงเด้อ ดกโพด สุดยอดเลยดอกมันนั่น
โอ้เป็นดอกแบบเต็มถีบเลยว่าหั่นซะ
แม่นเต็มขาว ขาวคับทีบเลยล่ะดอกมันนั่น
อืมเป็นดอกบางอย่างคักบัดนี้เราก็มาตัดแต่งออกบ่หรือจั่งใดหรือมาหนีบออกอยู่บ่
ปล่อยมันเลย ปล่อยเอา
ปล่อยเลยบ่
แล้วแต่มันสิจับ
บ่ได้สมเกสรบ่ได้เฮ็ดหยังให้มันบ่
แต่ว่าตอน ตอนเป็นดอกนั่นก็เอาไม้กวาด ยามมื้อแลงมาเอาไม้กวาดมากวาด กวาดผสมเกสรมันอยู่
โอ้
อืม เบิ่งติล่ะ
นี่ต้นนี้แฮ่งหลาย
อืม
ห่วยไอ้เหล่เนี่ยมันจะเอาหลายหน่วยแท้ไอ้เหล่นี่หึ
ไอ้แหล่นั่นของอ้ายเพิ่นน้องเพิ่นแหน่ เพิ่นจองไว้
โอ้ต้นใดก็มีแต่ไอ้เหล่จองไอ้บ่เหล่นี่บ่ได้กินดอกเด้อไอ้เหล่เอ้ย
<chuckles>
หมักทุเรียนหกปีจ้ะพี่น้อง
หกดีปีเป็นหน่วยติ
หกปีเป็นหน่วยพื้นที่นาจ้ะ
อืม
พื้นที่นา เอาจั่งซี้เด้ออีหล่าคำแพงเอ้ย อั่น ให้เอื้อยหน่วยน้อยน้อยก็ได้ดอก <laughs> มาบ่ทัน
อย่าสิว่าน้อยเด้อนี่
ฮะ
บ่ทันได้เขียนชื่อให้เขาซื่อๆเดะนี่
บ่ เอ้า มีผู้จองอีกซั้นบ่นี่
อันรถ อันรถส่งของมาส่งของประจำนั่น
โอ้
ข้อยจั่งใดเลาจองตั้งแต่เป็นดอกไว้พู้นข้อยจองหมื่นหนึ่งเด้อเลาว่า
อุ๊ย
จั่งใดก็ให้ข้อยหมื่นหนึ่งเลาว่า
อุ๊ยหมื่นนี่หมื่นเงินหรือหมื่นหมื่นกิโล
พร้อมสุกหมื่นเงิน หมื่นเงิน
<laughs>
อันสุกมื้อใดล่ะบอกข้อยโลดเลาว่าข้อยสิเอารถมาใส่เอา
โอ้
อันเมื่อวานบอกเลาว่าโอ๊ยบ่ได้ดอกเด้อบักทุเรียนเจ้าข้อยจองได้ให้สองหน่วยว่าซั้น
อุ๊ย
โอ๊ยเลาว่า
เออ โอ้ ฝั่งทางพี้ก็งามจ้ะพี่น้องมีแต่หม้องงามงาม
อืม
เอา อั่น ไอ้แก้ว เอื้อยถามนิดหนึ่งแหน่จ้ะว่า ตั้งแต่เรามาเริ่ม เริ่มเฮ็ดนี่ สิ่งที่เราคิดว่ามันประสบผลสำเร็จนี่ มันคืออิหยัง
ก็บ่คิดว่ามันสิได้คือกันดาปลูกแต่กี้ก็ดาย
เสี่ยงดวง
ก็บ่คิดก็บ่คิดบ่ฝันเดะ จากเริ่มต้นที่แรกหั้นไปเห็นของเขาอยู่แถวอันนั้นแม่นบ่ล่ะ สี่แยกบ้านจานนั่น ไปเบิ่งทุกปีทุกปีเฮ็ดจั่งใดเราคือสิมีของคือของเพิ่น คิดคิดว่านั่นนะ เพราะว่าเจ้าของเป็นคนมักกินทุเรียน
จ้ะ
สิไปซื้อทางพู้นมากินตลอด ทุเรียนภูเขาไฟนั่นไปทุกปี ก็เลยว่ามาลองเบิ่งก่อนนะพื้นที่จั่งซี้เขาก็ยังปลูกได้ ไปเบิ่งของเขาของเราสิปลูกบ่ได้บ่ก็เลยว่า ก็เลยมาทดลองเบิ่งทีนี้ บัดนี้ก็ไป ไปเบิ่งของเขาทุกปีเดะบัดทีนี้ ไปเบิ่งว่าเออเขาเฮ็ดแนวใดแนวใดก็ไปศึกษาเบิ่งนะ
ที่แรกเราปลูกแรกแรกนี่เราได้ขุดหลุมลึกบ่น้อ
บ่
ขุดธรรมดา
ขุดธรรมดา กันปลวกกันหยังมากินมันซื่อซื่อนะแต่ว่าก็บ่ได้รองปุ๋ยรองหยังนะ
โอ้ กันปลวก
ปลูกปลูกไปซะก่อน
ปลูก อั่น มีตั้งแต่เอาแนวกันปลวกซื่อซื่อ
แม่น กันปลวกกันหยังมันกินรากกินหยังมันจั่งซี้นะ
อ๋อ กันปลวกบ่ให้มันกินราก หน่วยนี้มันหอมแล้วเดะนาง บ่แม่นมันสุกแล้วบ่
อื้อ นี่ อันนี้มันยังเข้มเข้มอยู่นี่
บ่ มันต้องตัดถี่ถี่กว่านี้แม่นบ่
ร่อง แม่น ร่อง ร่อง ร่องมันสิใสกว่านี้
มันหอมต้นใดซั้นน่ะ หอมฮ้วยฮ้วย
<laughs> คือสิดังดี
โอ้ บัดนี้หลังจากนั้นแล้วเราก็จั่งค่อย ค่อย อั่น ให้เพิ่นติดเพิ่นหยังซะก่อนแม่นบ่ เราจั่งเริ่มเริ่มมาให้ปุ๋ยให้หยังแม่นบ่จ้ะ
แม่น ปุ๋ยก็ปุ๋ยอินทรีย์เดะใส่อินทรีย์เคมีเดะ
บ่
เคมีก็ใส่ก็บ่ได้
เคมีเลยใส่บ่ได้แม่นบ่
ก็จอบ แม่น จอบแต่สิใบไหม้ใบหยังใบกรอบเข้าได้บัดนี้
โอ้
นี่ คันเพิ่นแพ้เห็นบ่อากาศร้อนร้อนว่างหั้นนี่ก็ใบก็สิไหม้จั่งซี้
ใบสิเป็นใหม่ใหม่กรอบกรอบแบบนี้
เออแม่นนี่ มันอากาศมันร้อนแรงแม่น
เอาใจยากอยู่ติซั้นเนาะ
เห็นบ่นี่ฝนตกมาเราแต่สิเริ่มอันนี้แหน่บัดนี้ทีนี้ แต่กี้แม่นกำลังเริ่มคือ
กำลังเริ่มคือ
แต่กี้นี่โอ๊ยว่ามันสิบ่ยังมันแห้งมันร้อนหลายอากาศมันร้อน
อืม สรุปเว้าง่ายง่ายคือมันบ่ได้เกี่ยวกันว่าแต่ว่ามันสิต้องเป็นพื้นที่ที่เป็นที่ดอนเนาะ
แม่นมันมันปลูกได้เบิดนั่นน่ะ
พื้นที่แบบนี้เรา เราก็ปลูกได้คือกัน แต่สิ่งสำคัญคือด้านการเอาใจใส่ดูแลเพิ่นแหน่จั่งซี้เนาะ
แม่นค่ะ แม่นแล้วแต่เราอยู่นำเราการใจใส่ของเรานี่ล่ะ
อืม ปลูกกล้วยเป็นพี่เลี้ยงจั่งซี้เนาะ
เออแม่น แต่กี้ก็ปลูกกล้วยพรายแสงไว้เบิด บัดนี้ก็มาทำลายติบัดนี้
อืม ก็ตัดต้น ต้นกล้วยออกบัดนี้
โอ๊ยตัดต้นกล้วยออกแต่กี้ให้เขาเจ้ามาเอา
ให้มันเหลือแต่ต้นบักทุเรียน
อืม
อืม
ให้มันเหลือแต่เพิ่นนี่ผู้เดียวบัดนี้
ปีหน้านี่แหล้วมันสิอื้อซ่าคักหลายท่าเบิ่ง ปีนี้บ่ทันปานใดดอกจ้ะแต่ว่าขนาดว่าบ่ปานใดก็ยังจองพี่น้องจองเบิดแล้วบ่ต้องไปหาซื้อไกลละเด้อพี่น้องเอ้ยมักทุเรียนอยู่
อืม
ตำบลคันไหลอำเภอสิรินธรเฮามีแล้วเรียบร้อยค่ะตัวนี้แห้งดกพุ่นน่ะอีพ่ออีแม่เอ้ยพุ่นโอ้ยหน่วยสมาโพดมาโพคักแท้
จั่งซี้ล่ะ อืม
เอาบัดนี้ถ้าสมมุติว่ามีพี่น้องสนใจอยากมาเล่นนำมาไอ้ศึกษาหาความรู้จังซี่อันทางเจ้าของสวนเพิ่นทางไอ้สันอันน้องแก้วนี่อันมีเวลาคุยกับพี่กับน้องอยู่บ่ให้ให้เพิ่นเข้ามาได้อยู่บ่จ๊ะ
จ้า ก็เชิญได้ค่ะ ก็เชิญพี่เชิญน้องมาเบิ่งได้ค่ะ
บ่ได้หวง
ค่ะ บ่ได้หวงค่ะบ่ได้หวง
แต่ว่าอย่าสิมาเอาผ้ามาตัดเอาก็พอ เพราะว่าเพิ่นจองเบิดล่ะ
บ่เพิ่นจองไว้เบิด
เข้ามาบ่ได้หวงวีซ่าแม่นบ่คะ
บ่ได้หวงวิชาหรอกค่ะ ไผอยากปลูกก็ปลูกได้เบิดค่ะ ก็สิแนะนำให้จั่งซี้นะค่ะ
ก็สิแนะนำให้เนาะเอาน้องมี Facebook บ่คะ
จ้า มีจ้า
Facebook ว่า
ของหนูมันจะขึ้นชื่อชบาไพร วงศ์คูณค่ะ
ชบาไพวงศ์คูณภาษาไทยบ่คะ
ค่ะ ภาษาไทยก็มีภาษาอังกฤษก็มีค่ะ มันจะมีขึ้นสองอย่างเลย
โอ้มีฮอดภาษาอังกฤษพร้อมพี่น้องเอาเบอร์โทรศัพท์แหน่จ้ะน้อง
ศูนย์หกสอง แปดศูนย์สอง เจ็ดห้าสามศูนย์ค่ะ
เบอร์เจ้าของมันผู้รับเอง
แม่นค่ะ เบอร์เจ้าของเองค่ะ
รับทุกตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงบ่มีการปิดเครื่องเกิดขึ้นยกเว้นนอนหลับบ่หลับ
ยกเว้นการนอน
ซุมื้อน้องยังอันไปตลาดทำธุรกิจตลาดคือเก่าอยู่บ่คะไปค้าไปขายคือเก่าบ่
บ่ บ่ หนูบ่ได้ไปแล้วค่ะ
บ่ได้ไปแล้วแม่นบ่
จาก แต่ก่อนนี่ก็ไปอยู่ก็เที่ยวตลาดขายสิ่งขายของ บัดนี้เริ่มมาเฮ็ดสวนก็เลยบ่ได้ไป เพราะว่าก็ขายแต่ของอยู่บ้าน
อืมขายของชำอยู่บ้านเอา
แม่นค่ะ ก็มาปลูกรุ่นนำ
พิกัดนี่อยู่เส้นทางสิลัดจากบ้านหนองโดนไปบ้านนาเจริญ
แม่นค่ะ
เส้นทางลัดเนาะ
ค่ะ
พี่น้องก็มีโอกาสก็มาแวะอุดหนุนน้องเพิ่นนำค่ะมาศึกษาเรียนรู้เรื่องการปลูกบักทุเรียนก็ได้นะคะน้องเพิ่นบอกว่าบ่บ่หวงจ้ะพี่น้องยินดีให้คำแนะนำกับพี่กับน้องมาปรึกษาหารือกันเบิ่งหม้องใดสิพอแบ่งปันได้เนาะน้องเนาะ
จ้า
เอามื้อนี้ขอบคุณหลายๆสำหรับเกร็ดความรู้จ้ะที่ที่น้องแก้วนะคะชบาไพ
วงคูณค่ะ
วงคูณนะคะ
จ้า
ติดต่อ Facebook Facebook กับน้องเพิ่นหรือสิโทรมาเล่นนำก็ได้นะคะอันหรืออันพี่น้องฮู้จักกันดีแนะนำว่าร้านแม่แก้วเนาะ
ค่ะ
เด็กๆน้อยๆหัวโทรปมือก็จัก
เด็กน้อยนักเรียนก็เข้ามาเบิ่งหลายตั่ว บ่เคยเห็น
เออบ่เคยเห็นบักทุเรียน
บ่เคยเห็นต้นบักทุเรียนก็เข้ามา ป๊าด เพิ่นว่าคือตาออนซอนแท้
เออ อ่าขอบคุณหลายๆ
ผู้ใดก็อยากมาเป็นสะใภ้เดะบาดนี้
เฮ้ยใครก็อยากมาเป็นลูกไผ่
<laughs> อยากมาเป็นลูกไผ่บาด <laughs>
<laughs> ย่าดูเถอะเด้อบ่วะ
เออ ย่าร้ายเก่งแท้เด้อว่าซั้นดอกว่า
<laughs> ตั้งแต่ขี่ออกไปขายของทางนอกแต่ว่าซุมื้อนี้บ่มีเวลาแล้วจ้ะพี่น้องบ่มีเวลาแล้วเนาะอ่ะขอบคุณหลายๆจ้ะขอบคุณน้องแก้วหลายๆนะคะขอบคุณน้องชาบาไพ
บ่มีเวลา จ้า จ้า ขอบคุณจ้า
ขอบคุณเสียสันน้ำเด้อและโอกาสหน้าสิมาแวะเยี่ยมยามถามข่าวใหม่
จ้า จ้า
นะคะขอบคุณสำหรับความรู้ดีๆขอบคุณพี่น้องผู้ที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็ฝากกดติดตามสวนหมอลำทำเกษตรฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ที่มีประโยชน์กดให้พี่น้องเฮาแชร์พี่น้องเฮาได้เบิ่งนำกันเดี๋ยวโอกาสหน้าสิมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งใหม่นะคะว่าสวนนี้ไปหอไซกันแล้วสิมาอัปเป็นระยะระยะให้อยู่ดอกเนาะจ้ะเนาะเอาขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณพี่น้องผู้ติดตามค่ะขอบคุณน้องชะบาไพรขอบคุณน้องแก้วน้ำค่ะสวัสดีจ้า
จ้าสวัสดีจ้า